นัดแปดโมงออกรถเก้าโมงโอ้ย วิ่งไม่เกินเก้าห้าเด้อ ฮะ ไม่หนาวเหรอ <laughs> ไปไป หลบด่านกันนะครับ <laughs> มาจากไหนกันครับเนี่ย หัวนาแก้วเหรอ ไป โอ้ เจอปั๊มเหมือนเจอสวรรค์เลย เหลือขีดเดียว โอเค ตอนนี้เราอยู่ปตท ก่อนเข้านครพนมนะครับ พร้อมที่จะไปต่อกันแล้ว
Invincible.
เราจะมาถ่ายชนกันทำไมเลย
วินมอไซค์ยกล้อโชว์ด้วย นี่มาจากไหนกันครับ
นครพนม นครครับ
เนี่ยครับคนนคร รอทุกคนรอทุกคนไหนนะคนนครขอดูหน้าคนนครนะ
เออคนนคร
นี่ธาตุนะครับ เออเมื่อกี้โซนนี่ใคร อืม
อันนี้นครพนมครับผม
ป้าป้า
ไปหาเมียพี่ไหม
เรามาหาคำแก้วกันครับวันนี้ ทศพลมาหาคำแก้ว แต่ก็กว้างอยู่นะนครไม่ใช่ว่าเล็กๆนะ อู้
ก็เราราคาหมุนจอดมาได้
สแกมเมอร์นะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วก็ติดเลยนะ ไปกันสองคนไป ไปทำกันนี่
เราก็ไปด้วยกันเนี่ย
อุ้ยคู่ครองว่า แล้วก็มีภาพหลุด
อันนี้เป็นจุดที่ พญานาคจะพ่นน้ำลงมานะครับ คือตอนเขาปล่อยน้ำประมาณเย็นๆเนาะช่วงเย็นๆ ครับมันจะเป็นแอ่งรองรับน้ำ คือตอนนี้เวลาบ่ายสอง
แม่ถ่ายรูปไหมแม่
เขายังไม่เปิดเนาะ
แม่จ๋า
เราจะมาสักการะ
คุณแม่ถ่ายไหมครับ
โอเคครับต่อไปเราเดินทางไปต่อ พระธาตุอะไรนะครับ
มหาชัย
มหาชัยเนาะโอเคเดี๋ยวไปแวะปั๊มก่อนโอเคครับ โคตรเสียงแน่นดีเนาะ
เครื่องยังเดิมอยู่พี่คาบูก็เดิม
พวกนองเงินเนาะ อันนี้มันเครื่องคาบูใช่ไหม อืม กลับบ้านกันดีๆล่ะ ครับ เออมื้อนี้ก็ เอาไหม <coughs> ครับเฮาก็ฮอดอ่า วัดพระธาตุมหาชัยแล้วเนาะ จังหวัดนครพนมนะครับก่อนเมื่อ โอเคเหลืออยู่เจ็ดคันครับนอกนั้นก็แยกย้ายกันไป อันไทยบึงคงลงกับเมื่อแล้วเนาะ ให้เฮาก็เหลือแค่นี้ล่ะ
เออ พวกสันเทีย
ไม่เห็นรูปเลย เอา มุนมัด
โอเคได้แล้ว เออ
เอาอย่านะพี่
ไม่ได้หนีบเลย
ไม่ได้หนีบเลย
เฮ้ยถ่ายตาภาพถ่ายตาภาพ
เต่าเนาะ
ก็มันก็เต่า มันเกิดก่อนห้องมึงเห็นสภาพผิวมันเนี่ย
มึงยุ่งอะไร มึงหนักแล้ว
โอ้ยนี่มันดูดเทื่อนึงดูเทื่อละกำ
บวบ
โยนเข้าปาก
มันเอากินใบไม้ด้วยนะ เอา
มันกันน้ำกันนั่นแหละ
มันกระพนออกมา
มันก็มิกกันไปเรื่อย
เงียบ
มันสวบ
มันสวบ
มันสวบ เขาให้เคาะแบบเคาะไปเรื่อยๆ
เออเคาะไปเรื่อย
เคาะแบบชาวล็อก
เข้าทางนี้ได้ไหม
ๆตอนในหลวงมานะครับ
ในหลวงมา
โดรน โดรน
แสดงว่านั่งนานเลยโดน
อุ้ยภาพมุมสูง สวยมาก
อ๋อสงสัยเขาใช้รถเครนถ่ายดิ
โอ้ถ่ายรถเครนสูงบานนี่
หรือเปล่า